คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับ คลองน้ำสาธารณะนะครับเป็นลำตะคองนะครับด้านหน้า ทางทิศใต้นะครับจะเป็นคลองลำตะคองนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับ คลองน้ำสาธารณะนะครับเป็นลำตะคองนะครับด้านหน้า ทางทิศใต้นะครับจะเป็น คลองลำตะคองนะครับ คลองเป็นเป็นคลองน้ำไหลนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลพะเนา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับมีเสาไฟฟ้า ผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่ดิน สำหรับมาสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนาได้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นถนน ลาดยางนะครับเส้นหลักเลยนะครับ เป็นถนนมิตรภาพเส้นรอง เชื่อมต่อไปยังถนนมิตรภาพ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองได้นะครับอีกประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ ของเรานะครับพื้นที่บริเวณรอบๆจะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับเป็นนา ดินเหนียวดินดำนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหาร บริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของโซนร้านอาหารนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านชายทุ่งนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปห้าร้อยเมตร ของเราจะอยู่ใกล้กับร้านอาหาร นาตาเลิศนะครับอยู่ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรแค่นั้นเอง แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็น ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวานะครับเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับสามล้านหกแสนบาท เป็นที่ดินในเขตตำบลพะเนาอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับเฉลี่ยแล้วก็จะตกไร่ละ แปดแสน บาทแค่นั้นเองนะครับ เกือบสี่ไร่ครึ่งนะครับสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวานะครับมีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพื้นที่ของการถมดินไว้นะครับมีแนวต้นมะม่วงนะครับแล้วก็จะปลูก พริกนะครับด้านหน้านะครับ หน้ากว้างติดกับ ถนนติดกับ ลำตะคองนะครับ อยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับทางทิศใต้ ทางทิศเหนือนะครับจะเป็น เหมืองลำรางนะครับยาวติดเหมืองลำรางทางทิศเหนือ ห้าสิบเมตรเช่นเดียวกันนะครับจากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ ของเราจะเป็นที่นานะครับเป็นที่นาทำนาได้ปีละสามครั้งเลยนะครับบริเวณนี้ ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ก็จะทำเป็น ข้าวนาปีและนาปลังนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับดินดีมากๆเลยนะครับขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้ สบายๆนะครับดินจะไม่พังนะครับเป็นดินเหนียวอย่างดีเลยนะครับปั้นคันได้ปั้น คูคลองได้นะครับ ถนนทางเข้านะครับจะเป็นถนนหินคลุกนะครับรถยนต์สามารถเข้ามาจนถึงหน้าแปลงที่ดิน มีเสาไฟฟ้านะครับลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหก ถนนเพชรมาตุคานะครับเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ อยู่ใกล้กับหมู่บ้านยองแยงนะครับบ้านยองแยงอยู่ด้านหน้าของเรา ถัดไปนะครับก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับอีกหลายร้านนะครับเป็นสวนอาหารใหญ่ๆนะครับ ลุงแดงโสเจ๊งนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับไปประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะครับจะเป็น ลุงแดงโสเจ๊งนะครับแล้วก็สวนอาหารลุงมีนะครับเยอะแยะเลยนะครับด้านในเป็นตัวหมู่บ้านเป็นชุมชนนะครับ ไปจนถึงถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับแปดกิโลเมตร อยู่ใกล้กับ ถนนบายพาสนะหมายเลขหนึ่ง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 นะครับสายโชชิงนะครับ ประมาณ เจ็ดกิโลเมตรนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับห่างจากนี้ไปประมาณห้ากิโลเมตรนะครับช่วงอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับของเราจะอยู่ ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ ตำบลพะเนานะครับนี่นะฮะจะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำไหลนะครับลำตะคองคลองใหญ่ๆนะครับ ความกว้างของคลองก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเมตรได้นะครับเป็นคลองน้ำไหลนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ มาทำบ้านสวนทำร้านอาหารได้เลยนะครับ ที่สำคัญของที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชนะครับแค่ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองโคราชเลยนะครับ นี่นะฮะจะเป็นด้านหน้านะครับที่มีการถมดินไว้นะครับหน้ากว้างของเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะครับไปจนถึง เสาไฟฟ้าบริเวณด้านหน้ารถของผมนะครับ มีถนนหินคลุกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับมาจนถึง หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับถนนหินคลุกนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับ สามารถเปรียบเทียบราคาได้นะครับบริเวณนี้เป็นที่ดินเขตอำเภอเมืองนะครับราคาจะซื้อขายกัน ไร่ละเป็นล้านเลยนะครับของเราเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ จึงต้องการขายถูกๆนะครับไร่ละ แปดแสน บาทนะครับรวมแล้วสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวานะครับจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนบาทนะครับใครที่สนใจอยากจะมีที่ดินเขตอำเภอเมืองนะครับใกล้ๆกับตัวเมืองโคราชไม่เกินสิบกิโลเมตรนะครับสามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะครับสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับเก็บไว้ทำบ้านสวนเก็บไว้พักผ่อนยามเกษียณได้ อย่างดีเลยนะครับถมดินไว้แล้วนะครับมาสร้างบ้านได้เลย ถมดินไว้เฉพาะส่วนด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะเป็นที่นานะครับพื้นที่บริเวณนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ใครที่สนใจสามารถกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับกดเข้าดูใต้คลิปได้เลยนะครับใครที่ต้องการดูโฉนดที่ดินสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาทาง ไลน์แอดนะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ